โรงเรียนบ้านปากเหมือง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 410 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 23 คน บริหารงานโดยนายณัฐวัฒน์ บุญทวี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากเหมือง และนายกิตภัทร อรุณดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากเหมือง โรงเรียนบ้านปากเหมืองเข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ เมื่อปีพุทธศักราช 2562 โดยขับเคลื่อนส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาโรงเรียน นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นการจัดการเรียนรู้ ลักษณะสอนให้รู้ ทำให้ดู อยู่ให้เป็น โดยบูรณาการพุทธธรรมในการเรียนรู้ในทุกๆด้าน ตามอัตลักษณ์ 29 ประการของโรงเรียนวิถีพุทธอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนบ้านปากเหมืองได้ดำเนินงานตามตัวชี้วัดอัตลักษณ์ 29 ประการดังนี้ ด้านกายภาพ 7 ประการ ดำเนินการตามตัวชี้วัดดังนี้ 1. จัดทำป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ ติดตั้งไว้บริเวณหน้าโรงเรียน ให้เห็นเด่นชัด มีรายละเอียดตรงตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ 2. มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยอยู่ในซุ้ม บริเวณหน้าโรงเรียน และมีเครื่องบูชาครบถ้วน ให้ครูผู้บริหารนักเรียนกราบไหว้เป็นประจำทุกวัน 3. ในห้องเรียนมีรูปภาพพระพุทธรูปประจำห้องเรียนทุกห้อง โดยอยู่ด้านหน้าห้องเรียนอย่างเหมาะสม เพื่อให้นักเรียนได้สวดมนต์ไหว้พระก่อนการเรียน และมีนักเรียนปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวัน เพื่อทำความสะอาดทุกวัน 4. ครูและนักเรียนร่วมกันออกแบบและจัดทำป้ายพุทธศาสนสุภาษิต วาทธรรม พระราชดำรัส ติดตามที่ต่างๆบริเวณรอบโรงเรียน เพื่อให้ครูและนักเรียนได้ศึกษา 5. บริเวณโรงเรียนมีความสะอาด สงบ ร่มรื่น โดยในช่วงเช้าของทุกวัน นักเรียนจะร่วมกันทำความสะอาดเขตพื้นที่รับผิดชอบ 6. โรงเรียนมีลานธรรม เพื่อใช้จัดกิจกรรมสวดมนต์แปลทุกวันศุกร์ในคาบกิจกรรมจริยธรรม และ 7. โรงเรียนจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ให้ครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากสถานีตำรวจภูธรสารภี และเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขวามุง มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ ด้านการเรียนการสอน 5 ประการ ดำเนินการตามตัวชี้วัดดังนี้ 1. ครูและนักเรียนทุกคนร่วมกันบริหารจิตและเจริญปัญญา ก่อนเข้าห้องเรียนในคาบเช้า และก่อนเรียนคาบบ่าย โดยนั่งสมาธิฝึกจิตให้สงบเป็นเวลา 5 นาทีทุกวัน 2. ครูได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยบูรณาการหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ในการจัดการเรียนรู้ทุกรายวิชา และนำนักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนสามารถนำหลักธรรมไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต 3. ครูพานักเรียนทำโครงงานคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสา สัปดาห์ละ 1 ครั้ง โดยครูเป็นผู้ให้คำปรึกษากับนักเรียนในการจัดทำโครงงานคุณธรรม มีการจัดทำกิจกรรมจิตอาสา ในชั่วโมงบำเพ็ญประโยชน์ และโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมโครงงานคุณธรรม ระดับห้องเรียนครบทุกห้อง 4. นักเรียน ครู และผู้บริหารทุกคนไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัดเดือนละ 1 ครั้ง โดยมีวัดเป็นแหล่งเรียนรู้ นอกจากนี้ครูและนักเรียนทุกคนได้ร่วมกันทำความสะอาดศาสนสถาน และช่วยเหลืองานในชุมชนอย่างต่อเนื่อง และ 5. โรงเรียนจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรมปีละ 1 ครั้ง โดยนักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้กับนักเรียน ด้านพฤติกรรม ครู ผู้บริหารโรงเรียนและนักเรียน 5 ประการ ดำเนินการตามตัวชี้วัดดังนี้ 1. ผู้บริหาร ครู และนักเรียนทุกคน ได้ปฏิบัติตน รักษาและนำหลักศีลห้ามาใช้ในการดำเนินชีวิต 2. ผู้บริหาร ครู และนักเรียนทุกคน ได้ถือปฏิบัติในการไหว้ ทักทายกัน จนเกิดวัฒนธรรมในองค์กร จนเกิดเป็นอัตลักษณ์ในโรงเรียน ที่ทุกคนยิ้มง่าย ไหว้สวย กราบงาม 3. ผู้บริหาร ครู และนักเรียนทุกคน มีการพิจารณาอาหารก่อนรับประทานอาหาร และรับประทานอาหารไม่เสียงดัง ไม่หก ไม่เหลือ 4. โรงเรียนได้ปลูกฝังการประหยัดอดออม ถนอมใช้เงินและสิ่งของ โดยนักเรียนทุกคนได้ฝากออมเงินกับครูประจำชั้น นักเรียนทุกคนช่วยกันเก็บขยะรีไซเคิลเพื่อนำไปจำหน่าย และเก็บเงินไว้ใช้จ่ายในกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน และ 5. ผู้บริหารและครูได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงานเพื่อนักเรียน นักเรียนทุกคนมีนิสัยใฝ่รู้ สู้สิ่งยาก พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ 8 ประการ ดำเนินการตามตัวชี้วัดดังนี้ 1. โรงเรียนได้ขอความร่วมมือจากสหกรณ์ร้านค้า ไม่จำหน่ายอาหารขยะในโรงเรียน และนักเรียนทุกคนรู้จักเลือกซื้ออาหารที่เป็นประโยชน์ ไม่ซื้ออาหารขยะบริโภค ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี 2. ผู้บริหารและครูได้ถือปฏิบัติตนไม่ดุด่านักเรียน ใช้วิธีการอบรมสั่งสอนและเสริมกำลังใจ ตักเตือนอย่างเป็นกัลยาณมิตร 3. ผู้บริหารครูได้ถือปฏิบัติในการปลูกฝัง เสริมแรงให้กำลังใจนักเรียนในการทำความดี และเห็นคุณค่าของการทำความดี โดยการชื่นชมนักเรียนทำความดีหน้าเสาธงทุกวัน 4. โรงเรียนได้จัดกิจกรรมโฮมรูมในตอนเช้าของทุกวัน เพื่อให้ครูประจำชั้นและนักเรียนได้พบปะพูดคุย แนะนำ ปรึกษาหารือ กล่าวชื่นชมในการทำความดี และนักเรียนได้สะท้อนความรู้สึกในการทำความดีให้เพื่อนๆได้ทราบ 5. นักเรียน ครู ผู้บริหาร มีสมุดบันทึกความดี โรงเรียนได้จัดทำสมุดบันทึกความดี เพื่อให้นักเรียนได้บันทึกกิจกรรมการทำความดีลงในสมุด 6. ผู้บริหาร ครู และนักเรียนได้เข้ารับการสอบธรรมศึกษา ชั้นตรี โท เอก 7. ผู้บริหารและครูทุกคนได้บริหารจิตและเจริญปัญญาก่อนประชุมทุกครั้ง เพื่อให้จิตใจสงบเกิดสมาธิ และ 8. โรงเรียนได้มีการติดต่อประสานงานพระสงฆ์จากวัดป่าเดื่อมาสอนศีลธรรมให้กับนักเรียนทุกคนทุกระดับชั้นอย่างสม่ำเสมอ ด้านกิจกรรมประจำวันพระ 4 ประการ ดำเนินการตามตัวชี้วัดดังนี้ 1. ผู้บริหารคณะครูและนักเรียนทุกคนสวมใส่เสื้อสีขาวในวันพระ 2. ผู้บริหารคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนทุกคนร่วมกันทำกิจกรรมทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์เป็นประจำ 3. โรงเรียนจัดให้มีการรับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวัน และ 4. โรงเรียนจัดกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระในวันศุกร์ โดยผู้บริหารคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนร่วมกันสวดมนต์แปลเป็นประจำทุกวันศุกร์ จากการดำเนินโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ตามอัตลักษณ์ 29 ประการแล้วนั้น ส่งผลให้ผู้บริหาร ครู และนักเรียนทุกคนได้ตระหนักถึงคุณค่า เห็นความสำคัญ และน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน อันนำมาซึ่งความสงบร่มเย็นของชีวิต ครอบครัวที่เข้มแข็ง สังคมที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศชาติสืบไป